สวัสดีครับพี่น้อง นี่เกษตรอีสานคนรักป่านะครับสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชม นะครับ การเตรียมงาน เกษตรอีสานใต้นะครับ ซึ่งจะจัดวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ว่าในงานมันมีอย่างแน่นะครับได้พาพี่น้องไปเยี่ยมชมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เริ่มกันที่ทางเข้าของงานก็จะมีจุดถ่ายรูป มีดอกไม้หลากหลายชนิด นี่คือจุดไฮไลท์นะครับ ที่เราจะถ่ายรูป ก็จะมีพวก พืชพันธุ์ต่างๆ รวมถึงดอกไม้ นะครับ ดอกดาวกระจายแล้วก็มีอุโมงค์ นะครับ ทุ่งดอกทานตะวัน แล้วก็จะมีดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูป มาดูกันที่จุดแรกครับ
ด้านนี้จะเป็นอุโมงค์ ฟักครับนี่ครับพี่น้องครับ อุโมงค์ ใหญ่แห้งครับ มาเต็มเลยครับพี่น้อง ลูกฟัก มีหลายแบบครับนี่ครับ ลูกสวย จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ เป็นอุโมงค์ สวยเลยครับยาวเลยครับอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ใหญ่ๆครับ มีหลายชนิดครับรูปแบบมัน หมากกลมหมากก็มีครับหมากยาวก็มี
นอกจากนี้ในงานก็จะมีฟักทองยักษ์นะครับ เอามาโชว์ด้วยนะครับ ก็จะมี แปลงผัก ปลอดสาร นะครับ หลากหลายแปลงนะครับ ให้พวกเราได้ เดินเยี่ยมชมนะครับ นี่ฟักทองยักษ์ ครับ แล้วก็จะทุ่งดอกดาวกระจายนะครับ ดอกทานตะวัน นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ กำลังพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ทุ่งดอกดาวกระจายนะครับ คนที่มาเที่ยวงานก็จะมาถ่ายรูปกันจุดนี้นะครับ นี่ครับ รูปสวยๆ ในซุ้มอุโมงค์ก็จะมีพวกลูกฟัก ชนิดต่างๆนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ นี่คือทุ่งดอกทานตะวันนะครับ กำลัง เบ่งบานรับแสงตะวันนะครับ อย่างสวยงาม นะครับ นี่คือฟักทองยักษ์นะครับ ที่เขาจะเอามาโชว์ด้านในนะครับ แล้วก็จะมี มะเขือเทศเชอรี่นะครับ ที่เขาปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก
โซนนี้จะเป็น
นะครับ ด้านในครับ
มะเขือเทศเชอรี่นะครับ ปลูกไว้ โดยระบบไฮโดรโปนิก นะครับ ปลูกสามต้น นะครับ มีสามต้น แต่ละต้นก็มีลูกประมาณ สี่ห้าพัน ลูก นะครับ แล้วก็ฟักทองยักษ์นะครับที่เป็น เอามาโชว์ในงานนะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ แบบประยุกต์นะครับ พลังงาน พลังมวลดินกับการเกษตรนะครับ เป็นการปลูกข้าวครับ แบบ ภูมิปัญญา นะครับ มีแผงสาธิต สาธิตการปลูกข้าวแบบ แบบมันจะคล้ายๆว่า ขุดเป็นที่ข้องใส่ไก่นะครับอ้อมไปข้างนอก ส่วนข้างในมันก็จะปลูกข้าว แล้วก็มี ที่เฮ็ดเป็นหลักเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับ ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นก้อน ก้อน ก้อนพลังงานมวลดินนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นจุด ครับ เป็นอีก จุดหนึ่งนะครับ เป็นไฮไลท์จุดหนึ่ง ในงานก็คงจะมีเจ้าหน้าที่วิทยากรมาบรรยายให้พี่น้องได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ มีสะพานมีจุดให้ถ่ายรูปนะครับ
กำหนดจัดงานก็วันที่ สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ความรู้ด้านการเกษตรนะครับ ก็แวะไปเยี่ยมชมงานได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการออกร้านนะครับ ของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ให้พวกเราได้เลือกซื้อนะครับ พวก พืชพันธุ์ต้นไม้ ต่างๆนะครับ ครับที่ แต่ละร้านจะมา ออกจำหน่ายในงานในวันนั้นนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ ก็มาเที่ยว ชมได้นะครับ ในงานเกษตรอีสานใต้ ที่ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับ
อันนี้ด้านนี้จะเป็นทุ่ง ดอก ดาวกระจายนะครับ แบบง่ายๆครับพี่น้องครับ สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้
พบกันครับ สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี